สวัสดีครับนะครับวันนี้เราก็นะครับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับเดี๋ยวนี้เรามารีวิวเจ้าโดรน อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับหรือ อี หนึ่งร้อย นะครับนะเป็นโดรนกระเป๋านะขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับสองกล้องนะครับเอ่อเล่นดีมากนะอ่ะเรามาดูกันครับ นี่อุปกรณ์ในกล่องครับ มีคู่มือนะครับคู่มือโหลดแอปนะครับนะฮะสแกน คิว อาร์ Code ไปโหลดแอปพลิเคชันมาเอาไว้เชื่อมต่อกับกล้องนะครับแล้วก็ ใบพัดสำรองสายชาร์จแล้วก็ไขควงมีให้นะครับนะฮะรีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็นะครับสำหรับรุ่นนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่านี่มันจะมี มันจะมีจุกมาให้แบบนี้นะครับสามารถเสียบได้ นะครับเสียบเข้าไปนะครับ นะเสียบที่รีโมทนะครับเสียบที่รีโมท นะครับ มันจะมีมาสองอันนะครับนะฮะอันนี้ครับเสียบที่รีโมทแบบนี้ นะครับเสียบที่รีโมทนะครับโอเค กลางครับ กลางครับ กลางครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แคปซูลนะฮะชาร์จแบตหนึ่งชั่วโมงครับแบตเตอรี่แคปซูลนะ ชาร์จแบตหนึ่งชั่วโมงนะฮะเล่นง่ายมากนะสำหรับตัวนี้นะครับ กล้องสองตัวนะกล้องสองตัวมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับเป็นระบบนะครับนี่ปรับองศาได้แบบ manual อย่างนี้นะครับเดี๋ยวนะครับรีโมทถ่าน นะครับใส่ถ่านนะครับที่รีโมท สอง เอ ครับรีโมทสามก้อนนะครับ ใส่ถ่าน สอง เอ สามก้อน นะครับ นะครับเรามาดูครับนะฮะองศาการบินมี speed หนึ่งนะฮะตัวนี้จะเป็นนะครับกดด้านในกับกดด้านนอกนะครับนะกดด้านในกดด้านนอกนะครับแล้วก็เดินหน้าถอยหลังนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ดันสูงบินสูงลดลงลดระดับลงมาเรื่อยๆครับโฉบซ้ายโฉบขวานะครับนะครับและลูกศรตรงนี้จะเป็นไจโรนะครับไจโรก็คือเวลามีอาการบินเอียงไปทางซ้ายหรือบินเอียงไปทางขวาให้ตั้งศูนย์นะฮะฝั่งตรงข้ามนะครับบินไปข้างหน้าหรือข้างหลังก็นะครับกดขึ้นกับลงนะครับลูกศรนะศึกษาเอานะครับแล้วก็มีปุ่ม take off แล้วก็จอดอัตโนมัติครับอ่ะเรามาดูครับนะครับปุ่มสวิตช์กดครับ นะไฟติดนะครับ กดที่รีโมทครับปลดล็อกครับยกขึ้นยกลงครับ นะฮะยกขึ้นยกลงเสร็จนะฮะนะครับแล้วก็ take off เลยครับ เล่นง่ายมากเห็นไหมฮะโอ้โหบินนิ่งมากนะฮะบินนิ่งมากอย่างนี้เลยนะครับ ไฟหน้ามีอย่างนี้เลยนะครับนิ่งมากโอ้ย น่าเล่นมากครับวางรีโมทโดรนบินได้นะฮะอันนี้เขาเรียกล็อกระดับไว้ เห็นไหมฮะถ้าโดรนมันมีอาการเอียงไปทางซ้ายนะครับให้ ให้กดปุ่มขวาเห็นไหมครับโดรนมันจะนิ่งๆแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่มันต้องล็อกระดับได้อย่างนี้นะครับล็อกระดับครับคือมันล็อกระดับอยู่ตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับวางรีโมทไว้เห็นไหมฮะนะครับนะดึงลงล่างมันก็ขึ้นไปที่เดิมนะครับพอล็อกระดับไว้นะครับโอเคนะฮะ นี่นะครับ ง่ายครับเล่นง่ายมากนะครับสำหรับตัวนี้ครับนะกดปุ่มลงจอดครับโดรนจะลดระดับลงมาถึงพื้นมันจะมีเซ็นเซอร์ตัดการทำงานทันทีครับสำหรับเจ้าโดรนครับ เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับนะฮะแล้ววิธีการเชื่อมต่อกล้อง กับระบบ Wi-Fi นะฮะติดตามคลิปครับคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ